มึงจงมองตัวมึงว่ามึงก็ได้ทำอะไรแก่ประเทศชาติมึงบ้างมึงทำอะไรแก่ประเทศชาติมึงบ้าง ปรารถนาที่จะสร้างศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลที่เก้าที่ไม่ลอกรัชกาลใด ผมเห็นคนละยำตำบอลมากเกินไปผมเห็นคนที่เอาของของชาติมากเกินไปแดกชาติมากเกินไปนั่นคือแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่สำคัญ คำถามที่น่าเบื่อที่สุด ก็คือแรงบันดาลใจในการสร้างวัดร่องขุ่นถามแม่งอยู่นั่นแหละ มันจะถามบ้าถามบออะไรกันขนาดนั้น ไม่ว่าต่างชาติต่างที่ไหนก็แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจไอ้ห่ามึงมาก็แรงบันดาลใจ กูละเบื่อก็รู้กันอยู่แล้วว่าแรงบันดาลใจในการสร้างน่ะเพื่อชาติ กลับมาบ้านเกิดที่เกิดที่นี่แล้วมาตายที่นี่ปรารถนาที่จะสร้างศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลที่เก้าที่ไม่ลอกรัชกาลใด นั่นก็คือการทำเพื่อชาติ เพื่อพระศาสนา เพื่อพระเจ้าอยู่หัว สามอย่าง สามอย่างเท่านั้น แต่อีกอย่างหนึ่งที่แถมนั่นก็คือการพัฒนาการงานของศิลปะไทย ให้ก้าวหน้าขึ้นเป็นงานศิลปะร่วมสมัยเรียกว่าศิลปะไทยร่วมสมัย ในยุคสมัยรัชกาลที่เก้า เห็นไหม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือแรงบันดาลใจที่สำคัญยิ่ง ผมระลึกถึงบ้านเกิดระลึกถึงบุญคุณของแผ่นดิน ระลึกถึงความรู้ความสามารถระลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ ประเทศนี้ให้แก่ผมแล้วนำความสำเร็จมาสู่ผมผมจึงปรารถนาที่จะคืนทุกอย่างให้แก่ชาติบ้านเมืองผมผมเห็นคนเหี้ยมากเกินไปในประเทศนี้ ผมเห็นคนละยำตำบอลมากเกินไปผมเห็นคนที่เอาของของชาติมากเกินไปแดกชาติมากเกินไป โกงชาติมากเกินไป นั่นคือแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่สำคัญ ผมมาที่นี่ตั้งแต่อายุสี่สิบสองจนวันนี้อายุจะหกสิบแล้ว ทุ่มเททุกอย่างให้แก่ชาติบ้านเมืองทั้งหมดเงินทุกบาททุกสตางค์สร้างที่โดยไม่ง้อใครไม่ขอเงินใครไม่ขอเงินรัฐบาลไม่มีกฐินผ้าป่า ไม่รับบริจาคจากใคร นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาที่จะสร้าง สร้างวัดร่องขุ่นให้ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพื่อให้เป็นสินสมบัติที่มีค่าที่สุดของประเทศชาติของผมด้วยเงินของกูเอง ต้องการที่ให้เห็นว่า คนดียังมีในประเทศชาตินี้ คนดีแบบผมยังมีในประเทศชาตินี้คนดีแบบผมเป็นตัวอย่างของลูกหลานในอนาคตข้างหน้าให้มันคิดที่จะคืนให้แก่ประเทศชาติ ไม่ใช่คดโกงชาติบ้านเมืองเอาแต่ของบ้านชาติบ้านเมืองไอ้เวร นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาพี่น้องนี่คือแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจที่จะเป็นตัวอย่างของคนดีที่สุดของชาติบ้านเมือง มึงจะว่าเหี้ยอะไรกูเรื่องของมึงไม่เกี่ยว มึงจะวิพากษ์กูเรื่องอะไรเรื่องของมึงมึงจะวิพากษ์ไปแต่กูถามว่ามึงกับกูใครดีกว่ากันแค่นั้นเอง มึงจงมองตัวมึงก่อนที่มึงจะวิพากษ์ผู้อื่น มึงจงมองตัวมึงว่ามึงก็ได้ทำอะไรแก่ประเทศชาติมึงบ้างมึงทำอะไรแก่ประเทศชาติมึงบ้าง มึงเทียบกับกูได้ไหมที่มึงวิพากษ์กู กูทำทุกอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน มึงทำอะไร มึงทำอะไรแก่ประเทศชาติมึง กูไม่อยากบอกว่าไอ้เหี้ยหรอก <laughs> ไอ้ห่าขนาดกูสัมภาษณ์ขนาดนี้มันยังตบมือเลย กูสัมภาษณ์อยู่มันยังตบมือเลยมันสะใจไงไอ้ห่ามันมีคนคดโกงบ้านเมืองมากเกินไปไงไอ้ห่า
มารออาจารย์ตั้งแต่หลายชั่วโมง เมื่อกี้เป็นกอดกับรูปถ่ายมาแล้ว
เด็กตัวเล็กๆกระเปียกอนุบาลยัดเยียดความรู้ให้มันแข่งขันให้มันเอาชนะ ระบบการศึกษาไม่ ทำให้เด็กเข้าใจถึง อี คิว อารมณ์ ขาดพลังแห่งโครงสร้างทางจิตวิญญาณของตัวมันเอง